ฮือฮาหนักมาก เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมืองดประแป้ง อย่าลวนลาม เอาแต่พองาม เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน เฟซบุ๊ก ชมรมคนกู้ภัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้โพสต์ภาพสีสันวันสงกรานต์ นำภาพผู้แต่งกายในชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถือไมค์ทำท่าประกาศ และเขียนข้อความว่า เอาเน้อ ป้อแม่ปี้น้องทั้งหลาย สงกรานต์ปีนี้ก็จะไปดีประแป้ง หรือลวนลามกันเด้อ มันบ่ดี เล่นสงกรานต์แต่พองาม รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีกันด้วยเน้อทุกคน อย่างไรก็ตาม ภาพดังกล่าวเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังประกาศขอความร่วมมือห้ามเล่นแป้ง ซึ่งประชาชนนักท่องเที่ยวก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยการประแป้งเต็มหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ